ตอนนี้เราอยู่กันใน Payday 2 นะครับเมื่อวานนี้นะครับผมเพิ่งจะ ตัดสินใจซื้อ DLC เพิ่ม 1 ตัวนะครับ นั่นก็คือ Gage Chivalry Pack นะครับ ก็จะเป็นอาวุธแนวยุคกลางนะครับ ก็เลยไปทดลองมาให้นะครับว่าอะไรเป็นยังไงนะครับ แล้วก็เอามาให้ดูกันนะครับว่าได้อะไรบ้างจาก DLC ตัวนี้นะครับ เริ่มต้นที่อาวุธก่อนเลยนะครับ ต้องบอกก่อนว่า เป็น DLC ที่โดนด่าเยอะสมควรนะครับ คือมีคนคือถ้าใครชอบก็จะชอบเลยเนี่ยถ้าใครไม่ชอบก็จะไม่ชอบไปเลยนะครับ เพราะว่า มันไม่มีปืนให้เลยนะครับ คือมันจะมีหน้าไม้2อันกับธนู1อันนะครับ ซึ่ง บางคนก็ไม่ได้ชอบแนวนี้ไง แล้วก็ มีดาบให้นะครับ มีพวกอาวุธยุคกลางให้ดาบขวานโล่อะไรพวกนี้นะครับ แล้วก็ มันก็ไม่ได้โดดเด่นเท่าไหร่ในส่วนของอาวุธประชิด แต่ว่าเรามาดูเรื่องของธนูหน้าไม้ก่อนนะ เราจะมีธนูอันเก่าใช่ไหมธนูอันเก่าเนี่ย จะเป็นอันนี้นะครับก็คือ ของ DLC Western นะครับ damage มันค่อนข้างต่ำนะครับ แล้วก็หลายๆคนน่าจะมีปัญหานี้นะครับ ก็คือ damage มันต่ำแล้วก็พอใช้เป็นธนูพิษเนี่ยมันก็ ยิงบูลโดเซอร์ไม่เข้าเลยเพราะว่าโดนหัก damage อีกนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีลูกธนูที่ค่อนข้างเยอะก็ตาม แต่ว่ามันใช้ไม่หมดอยู่แล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะมีเยอะไปทำไมใช่ไหม ถ้าเกิดว่าใครคิดแบบนั้นนะครับ ธนูอันใหม่นี้จะค่อนข้างเหมาะมากนะครับ นั่นก็คือ English Longbow นะครับ damage ถือว่าถึงใจมากนะครับ damage เริ่มต้นนะครับอยู่ที่ 650 นะครับ ถือว่าเป็น อาวุธที่มีความแรงระดับ 3 รองจาก RPG และ Thanatos นะครับ แล้วก็ใช้เวลาในการ reload ไม่นานนะครับ คือธนู reload ไม่นานอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะเป็นทีละนัดไงถูกไหม แล้วก็ไม่สามารถแต่งอะไรได้มากนะครับ ก็จะไม่มีเลเซอร์เล็งให้ไม่มีซูมอะไรให้เยอะแยะนะครับ ก็ถ้าใครชอบก็จะชอบเลยนะครับ จากที่ผมลองเล่นนะครับ ผมแนะนำว่าใช้เป็นธนูพิษดีกว่านะครับ คือถึงแม้ว่า เราจะใช้เป็นธนูพิษแล้วเนี่ย damage ของมันก็ยังแรงกว่ามั้ง น่าจะแรงกว่าธนูระเบิดของอันเก่านะครับแรงกว่าจริงๆนะครับ แรงกว่าอยู่ 20 นะครับ นั่นแปลว่าเราสามารถใช้มันฆ่าบูลโดเซอร์ได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราใช้ ลูกธนูคือ ลูกธนูมี 3 แบบเหมือนเดิมนะครับ มีแบบธรรมดาแบบพิษแล้วก็แบบระเบิดนะครับ ถ้าเราใช้ธนูธรรมดายิงเนี่ยปัญหาเดิมๆครับเหมือนDLC ที่ผ่านมานะครับ ก็คือ ยิงแล้วบางทีมันไม่ทะลุเกราะนะครับ ก็ไม่เกิด damage นะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้เป็นธนูพิษเนี่ยยิงแล้วต่อให้ไม่เกิด damage มันก็โดนพิษตายอยู่ดีนะครับ อาจจะต้องรอนานนิดนึงเท่านั้นเอง แต่ว่าได้ผลแน่นอนนะครับ ส่วนในเรื่องของการยิงบูลโดเซอร์ก็เหมือนก่อนใช้ ธนูระเบิดยิงครับ damage ไม่ได้ห่างกันเท่าไหร่นะครับ ก็จะยิงเข้าด้วยจำนวนลูกธนูที่เท่าๆกัน แต่ว่า อันนี้คือเขาว่ามานะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่เล่นในสายของ Fugitive นะครับ เราใช้ skill Robo นะครับ ที่เพิ่มอัตรา critical ใช่ไหม 30%นะครับ เราใช้ธนูธรรมดา ยิงใส่หัวบูลโดเซอร์ มีโอกาสที่ติด cri ครั้งเดียวตายได้นะครับ ในความยากระดับ Overkill เขาว่าอย่างนั้นนะครับ ก็แล้วแต่ความชอบแต่ว่าในส่วนตัวแล้วนะครับ ผมใช้เป็นธนูพิษนะ เพื่อให้สามารถจัดการได้ธนู เอ้ย จัดการกับศัตรูได้ทุกแบบนะครับ อ่ะ ชิ้นต่อมานะครับ ชิ้นต่อมาเนี่ยจะเป็น Heavy Crossbow นะครับ ก็คือหน้าไม้อันใหญ่นั่นเองนะครับ damage ถึงใจเช่นกันนะครับ damage เนี่ยอยู่ที่ 525 เลยนะครับ ถือว่าสูงมากนะครับ เหมาะกับการฆ่าศัตรูทุกชนิดนะครับ ด้วย damage ขนาดนี้ ความเร็วการยิงเป็นปัญหาของอันนี้นะครับ คือค่อนข้างต่ำนะครับ แล้วก็ ยิงช้า reload ช้านะครับ ผม ถึงแม้ว่า damage มันจะสูงก็ตาม แต่ว่าผมไม่ค่อยแนะนำให้ใช้อันนี้นะครับ แต่ถ้าใครชอบก็สามารถใช้ได้ แต่ว่าสำหรับผม ถ้าผมจะใช้ Heavy Crossbow ผมขอหยิบ Thanatos ไปเลยดีกว่านะครับ แต่สิ่งที่ต่างกันระหว่าง Thanatos กับการใช้ Heavy Crossbow ก็คือเจ้า Heavy Crossbow นี้เนี่ยมี Concealment 28 ซึ่งถือว่าห่างกับ Thanatos แบบคนละชั้นเลยนะครับ ลืมบอกไปนะสำหรับEnglish Longbow เมื่อกี้นี้เนี่ย มีเขาเรียกอะไรนะ มี Concealment 29 ซึ่งถือว่าโอเคมากนะครับ สามารถใช้ stealth ได้นะครับ DLC นี้อาวุธหลักทั้ง 3 ชิ้นสามารถใช้ stealth ได้หมด เพราะว่า Concealment สูงทุกอันนะครับ นั่นแหละนะครับสำหรับ Heavy Crossbow นะครับ ถ้าชอบนะครับ อยากจะสวมบทเป็น Van Helsing ก็ได้ครับ แล้วแต่นะครับ สามารถใช้ได้ แต่สำหรับผมนะ ถ้าจะใช้ Heavy Crossbow ขอหยิบ Thanatos ดีกว่านะครับ ชิ้นสุดท้ายนะครับ ชิ้นสุดท้ายอย่างรวดเร็วนะครับ มีปืนให้น้อยมากนะครับLight Crossbow นะครับ ก็คือหน้าไม้อันเล็กนั่นเองนะครับ Damage ใช้ได้นะครับ 240 ถือว่าเป็น damage ที่ใช้ได้ แล้วก็ reload เร็วนะครับ ถือว่า reload ค่อนข้างเร็ว ถ้าเกิดว่าใครที่ ใช้ธนูไม่ถนัดอาจจะอยากใช้หน้าไม้เล็กแทนนะครับ เป็นไปได้นะครับอาจจะชอบอันนี้มากกว่านะครับ สำหรับหน้าไม้เล็กกับหน้าไม้ใหญ่แนะนำว่าใช้อันเล็กจะใช้ง่ายกว่ามากนะครับ คือใช้เวลาในการ reload ไม่นานเนาะแล้วก็ยิงได้ถี่กว่านะครับ ไม่ว่าทั้งสองอันนะ ไม่ว่าจะ เล็งหรือไม่เล็งความแม่นก็ไม่ตกนะครับ แล้วก็ความแม่นอยู่ที่ 18 ซึ่งถือว่าสูงทีเดียวนะครับ น่าจะสุดแล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ น่าจะสุดแล้วนะครับ อ่ะอันนี้คืออาวุธ ทั้งหมดนะครับสำหรับส่วนที่เป็นปืนนะครับ ไม่มีปืนรองให้นะสำหรับ DLC นี้มีแค่ 3 ชิ้นนี้นะครับ อ่ะทีนี้เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของอาวุธประชิดกันบ้างนะครับ อาวุธประชิดจะประกอบด้วย 4 อย่างนะครับ โล่นะครับสำหรับผมเนี่ยใน 4 ชิ้นนี้โล่อาจจะดีที่สุดมั้งนะครับ ยังไม่แน่ใจนะ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าผมไม่ค่อยสนใจอาวุธประชิดมากนักนะครับ แต่ว่าด้วย concealment ที่โอเคครับ โล่ก็ถือว่าโอเคนะ อ่ะ อันนี้นะครับ ขวานนะครับ ขวานอันนี้เนี่ยก็ มี damage กับน็อกดาวน์ที่เท่ากัน นะครับ แต่ก็ ไม่รู้สิ คือใช้เวลาชาร์จตั้ง 4 วินาทีมันก็ค่อนข้างนาน concealment 28 ก็ถือว่าพอทนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้ซีเรียสเรื่อง concealment ว่าต้องเฮ้ยว่าต้อง 30 ต้อง 32 นะ ตัวนี้ก็โอเคครับ เริ่มต้น 26 เองนะ บวก skill แล้วถึงจะเป็น 28 นะครับ อันนี้เช่นกันนะครับน็อกดาวน์สูงลิ่วนะครับ damage ต่ำมากนะครับ ในส่วนของ Morning Star นะครับConcealment ก็เหมือนเดิมครับ base อยู่ที่ 26 นะครับ บวก skill Fugitive แล้วก็เป็น 28 ดาบใหญ่นะครับ Great Sword นะครับสำหรับ Great Sword เนี่ย concealment ต่ำไปหน่อยนะครับ คือ จริงๆมันเป็นตัวที่คนด่าเยอะอาจจะเป็นเพราะว่าคนคาดหวังกับดาบอันนี้เอาไว้มากนะครับ แต่ว่า เจ้าอาวุธประชิดพวกนี้เนี่ยมีปัญหาอยู่อย่างหนึ่งคือมันออกมาทีหลัง DLC Yakuza นะครับ ซึ่งDLC Yakuza เนี่ยมีคาตาน่าให้แล้วคาตาน่ามันดีมากนะครับทำให้เจ้าสี่ชิ้นนี้ดูจืดทันทีนะครับ ก็นั่นแหละมันเลยไม่ใช่จุดขายนะครับ แนะนำนะครับถ้าเกิดว่าใครที่สนใจอาวุธประเภทดาบนะครับ DLC นี้อาจจะไม่ชอบนะครับ อาจจะไปสนใจ DLC Yakuza ที่มาพร้อมตัวละครจิโร่มากกว่าเนาะแล้วก็จะได้ perk ด้วยนะครับ ถ้ามีโอกาส จะเอา DLC Yakuza มาพูดได้ถึง แต่ว่ายังไม่มีแผนจะซื้อเร็วๆนี้นะครับ ก็รอก่อนละกัน อันนี้นะครับเป็นหนึ่งอย่างที่peak มากนะครับ นั่นก็คือ Javelin นั่นเองนะครับ Javelin เนี่ยก็คือหอกนั่นเองเป็นอาวุธปานะครับ ชิ้นที่ 3 ของ Payday นะครับที่ไม่มีเสียงและโยนไม่โดนเพื่อนนะครับ คือไม่เหมือนระเบิดนะที่ปาไปแล้วโดนเพื่อนด้วยนะครับสำหรับ Javelin นะครับ หรือว่าเจ้าหอกขว้างอันนี้เนี่ย มัน ทำ damage ที่ค่อนข้างสูงมาก แต่ว่ามันก็ให้ปริมาณเท่ากับ ระเบิดนั่นแหละนะครับ ก็คือมีอยู่ 3 อันนะครับ แต่ว่าข้อดีคือปาแล้วไปเก็บได้นะครับ แล้วความแม่นก็ถือว่าโอเคมากทีเดียวนะครับ ใช้ไม่ยากเลยนะครับ เพียงแต่ว่าถ้าใครไม่ถนัดการใช้ธนู การใช้หน้าไม้ก็อาจจะปาไม่คล่องด้วยนะ เพราะว่า มันเล็งยากกว่านะครับในความรู้สึกผมนะผมว่ามันเล็งยากกว่าระเบิดเยอะเลย เพราะว่าระเบิดเป็นวงกว้างนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ถนัดการปาไพ่หรือว่าโชริวเคนเนี่ย Javelin ไม่ยากเท่าไหร่ ยิ่งถ้าว่าใครเล่นธนูเป็นก็ยิ่ง ไม่ใช่ปัญหา นะ สำหรับหน้ากากนะครับสุดท้ายละ ช่องว่างโอเค ยังคงเหมือนเดิมนะครับเมื่อซื้อ DLC มาจะสามารถหาหน้ากากได้นะครับ ซึ่ง ต้องมาทำ achievement เอาเองทีหลังนะครับ ผมขอข้ามอันแรกไปก่อนนะมาเริ่มอันนี้นะครับ อันนี้หน้ากากแวนการ์ดนะครับ achievement ที่ต้องทำนะครับก็คือให้เราจัดการกับศัตรู10ตัวที่เป็น shield นะครับ ด้วยอาวุธประชิดของ DLC นี้นะครับชิ้นไหนก็ได้นะใน4ชิ้นนั้น ใช้ค่า shield 10ตัวนะครับภายในการปล้น ครั้งเดียวนะครับก็จะได้หน้ากากอันนี้ไปนะครับ ต่อมานะครับหน้ากากอันนี้นะครับ Manson Knight นะครับachievement คือให้เราฆ่า Cloaker ด้วยหอกขว้างนะครับ ง่ายๆครับก็เจอมันก็ขว้างใส่ผมว่ามันตายอยู่แล้วนะครับก็ ถือว่าเป็น หน้ากากที่ได้ในรูปแบบของ trailer เพราะว่าใน trailer มันก็ขว้างหอกใส่ Cloaker ถูกไหมครั้งเดียวตายเหมือนกันนะครับอ่ะลองดูครับผมว่าครั้งเดียวก็คงตายแหละสำหรับ Cloaker เพราะว่า Cloaker ไม่ได้อึดมากนะ อันสุดท้ายนะครับ Manson Vanguard เช่นกันนะครับแต่ว่าเป็นคนละชื่อกันนะ อันนี้ ให้เราจัดการกับบูลโดเซอร์สีดำด้วยดาบใหญ่นะครับใช้ Great Sword ฆ่านะครับ Great Sword damage ไม่ขี้เหร่ถึงแม้ว่าจะฟันช้าก็ตามนะครับก็ ทำ damage บูลโดเซอร์สักพักหนึ่งแล้วค่อยฟัน ก็น่าจะไม่ยากเท่าไหร่คิดว่าไม่ยากครับสำหรับ DLC นี้ดูแล้วไม่ยากเลยนะครับอันที่ยากที่สุดเนี่ยน่าจะเป็นอันแรกนะครับ อาคาธาไนนะครับ ที่ผมบอกว่ายากเพราะว่าไม่สามารถโซโล่ได้นะครับถ้าเข้าใจไม่ผิดนะไม่สามารถโซโล่ได้นะครับเขาบอกว่า ให้เล่นระดับ Overkill หรือสูงกว่านั้นนะครับด้วยผู้เล่น4คนนะครับ แล้วก็ทุกคนต้องใช้หน้ากากนี้นะครับต้องใช้หน้ากากของ DLC นี้ ใช้อาวุธหลักของ DLC นี้ใช้อาวุธประชิดของ DLC นี้ ใส่ ชุดเกราะ ballistic นะครับหรือ ที่หนักกว่านั้นนะครับก็คือห้ามใส่สูทนั่นเอง ก็จะสามารถปลดล็อกหน้ากากนี้ได้นะครับ คล้ายๆ Wind of Change ป่ะน่าจะคล้ายๆกันนะครับกับ Achievement อันเก่า ที่เป็นช่วง World War เนาะ อ่ะแค่นี้นะครับ โอเคหมดแล้วนะครับไม่มีอะไรละ ก็ จุดขายของ DLC นี้เหรอ ถ้า ใครชอบธนูหน้าไม้คือชอบประมาณแบบ เรื่องราวของยุคกลางที่ใช้ พวกอัศวินใช้อะไรพวกนี้ครับก็อาจจะชอบนะครับอย่างที่บอกครับว่าถ้าใครชอบธนูผมว่าชอบอันนี้นะครับ คือธนูเนี่ยถ้าเกิดว่าใครที่เคยใช้อันเก่ามาจะรู้สึกว่าอันนี้มันง้างนานนะครับแต่ว่า จากประสบการณ์ส่วนตัวผมนะ การใช้ธนูไม่จำเป็นต้องง้างสุดก็ได้นะครับไม่มีใครบังคับนะครับคือง้างไม่สุดก็ยิงได้นะครับอย่างที่ผมจะเอาให้ดูนั่นแหละนะครับ ก็ มันเป็นลูกธนูที่วิ่งได้เร็วกว่านะครับถ้าเทียบกับอันเก่าเนี่ยอันเก่านี้เวลาเรายิงไปจะเห็นว่าลูกธนูมัน บินไปอย่างเอื่อยเฉื่อยนะครับแต่ว่าอันใหม่นี้เนี่ยลูกธนูบินเร็วมากทำให้สามารถ ยิงได้ง่ายขึ้นนะครับแล้วก็ เวลาที่ง้างสุดเนี่ยมันไปได้ไกลกว่าธนูอันเก่ามากนะเพราะงั้นมันสามารถสู้กับ sniper ได้นะครับ เราคิดว่าโดน sniper ครั้งเดียว sniper ร่วงแน่นอนนะครับ ถ้าใครชอบธนู ผมคิดว่าอันนี้น่าจะเหมาะกว่าอันที่แล้วด้วยซ้ำนะครับน่าจะเหมาะกว่า Western ด้วยซ้ำแล้วก็สำหรับใครที่ชอบหน้าไม้นะครับใน DLC Ninja นะครับแต่ว่าอยากจะได้เป็นอาวุธหลักนะครับ DLC นี้ก็น่าจะพอทนนะครับในส่วนของ Light Crossbow นะครับ ส่วนถ้าใครอยากจะลองเล่นเป็น Van Helsing ดูบ้างนะครับก็นั่นแหละ Heavy Crossbow อาจจะเป็นคำตอบที่ใช่นะครับ ยังรอดูต่อไปครับผมยังรอลุ้นว่าจะมีธนูอื่นอีกไหมนะครับคือผมโดนหลอกล่อให้ซื้อ DLC ด้วยธนูมา2ครั้งแล้วนะครับแล้วก็ มันก็ไม่เสียดายหรอกคือมันก็ชอบนะแต่ว่าทำไมธนูอันที่ดีมันไม่มาเร็วกว่านี้วะ <laughs> จะได้ไม่ซื้อ Western นะครับ คือถ้าเกิดว่าผมเลือกได้นะครับแล้วผมสมมติว่าผมยังไม่มี DLC เลยนะแล้วผมอยากได้ธนูแล้วต้องเลือกระหว่าง Western กับ chivalry ผมเลือก chivalry นะครับ เฉพาะธนูนะอย่างอื่นเราไม่นับนะเฉพาะธนูนะผมว่า chivalry ผมชอบมากกว่า ต่อให้ง้างไม่สุดคือถ้าง้างไม่สุดเนี่ย มันจะทำงานคล้ายๆกับของ Western นั่นแหละนะครับคือวิธีการย้อยอะไรจะเท่าๆกันนะครับแต่ว่าธนูวิ่งได้เร็วกว่าแล้วก็ทำ damage ที่แรงกว่าถ้าง้างธนูจนสุดนะครับ สามารถฆ่า sniper ได้เลยนะเพราะงั้นเนี่ยอันนี้มันดีกว่าเห็นนะครับถ้าใครชอบก็ลองดูนะครับส่วนถ้าเกิดว่าใครไม่ได้สนใจแนวนี้เลยสามารถข้ามได้เลยแนะนำว่าข้ามได้เลยเพราะว่า อาวุธประชิดไม่มีอะไรนะครับอาวุธกว้างก็ คือมันแรงก็จริงมันดีก็จริงแต่ว่า อาวุธกว้างที่ดีมันก็มีหลายอันถูกไหมเราสามารถใช้อันอื่นแทนก็ได้นะครับ ใช้โชริวเคนแทนก็ยังได้โชริวเคนก็ใช่ว่าจะเบานะครับมันก็โอเคนะถูกไหมแล้วมี10อันสามารถเก็บได้เหมือนกันหรือใช้ไดนาไมต์ใช้ระเบิดอย่างอื่นก็ได้นะครับ javelin มันไม่ได้เป็นจุดขายที่เด่นขนาดว่าแบบต้อง DLC นี้เท่านั้นถึงจะมีอาวุธกว้างที่ดีที่สุดมันไม่ขนาดนั้นนะครับ ก็ถ้าใครไม่ชอบธนูไม่ชอบหน้าไม้ก็สามารถข้ามได้นะครับจุดขายมีแค่นี้จริงๆธนูหน้าไม้นะครับ หรือว่า อาจจะมีใครที่อยากได้หน้ากากอันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่หน้ากากก็สวยใช้ได้นะครับอ่ะหมดแล้วนะครับฝากสปอนเซอร์ด้วยนะครับทั้ง2เจ้านะครับทั้งร้านเกม Steam Store แล้วก็ร้านทีละนิดนะครับอย่าลืมแวะไปกดไลค์เพื่อกำลังใจให้เขาแล้วก็ให้ผมด้วยนะครับ หวังว่าจะมีโอกาสได้ลอง DLC อื่นๆนะครับยังไม่มีตังค์ซื้ออย่างที่บอก ในคลิปแนะนำ DLC อันที่แล้วนะครับ Ninja Pack มั้งที่พูดไปหรือเปล่าไม่แน่ใจครับสักอันหนึ่งนะครับว่าเก็บตังค์เราซื้อเกมอื่นอยู่ซึ่งมันค่อนข้างแพงแล้วก็ คือด้วยคิวที่จะซื้อตอนนี้เนี่ยมันรวมกันแล้วเกือบหมื่นเลยนะครับก็เลยไม่ค่อยกล้าแตะอย่างอื่นเท่าไหร่นะครับ เนาะแล้วก็มีอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้เผื่อว่าใครมีข้อมูลเพิ่มเติมนะครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้ว Heavy Crossbow มีเทคนิคการใช้อย่างนี้นะพี่ไม่รู้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยบอกเลยว่าไม่รู้นะครับแทบไม่ได้แตะเลยเพราะว่ามันช้ามากนะครับถ้าใครมีอะไรก็คอมเมนต์เอาไว้นะครับจะได้ เป็นข้อมูลให้ผมด้วยนะครับแล้วก็เป็นข้อมูลให้กับเพื่อนๆที่ผ่านมาแล้วอ่านคอมเมนต์ด้วย เนาะอ่ะเดี๋ยวไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ